ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ เรามาถึง ชุมทางศรีราชานะครับนี่ครับ เรามาถ่ายเจ้า QSY นะครับ จำนวน 15 คันนะครับ เพิ่งนำเข้ามาครับนี่เริ่มต้นเลย 5235 นะครับ QSY วันนี้เราจะถ่ายกันรัวๆเลยครับ ทั้ง 15 คัน อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ คันที่ 1 คันที่ 2 5231พศเกิดเราเลยนะครับ คันนี้ 5231 ลูกรัก ลูกรักเลยนะครับ 5231 ยกเป็นลูกอีกคันหนึ่งจากอะตอม นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบล็อกได้แล้วครับเนี่ยครับ เป็นกุญแจ ล็อกได้ แต่นี่รอยอะไรเนี่ย เป็นรอยซะแล้ว นี่นะครับ ไปรัวๆ5233ครับ รัวๆครับ วันนี้ กับกาพระองค์เจ้าบุรชัชยากรนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ รัวๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีครับ 3 5224นะครับคันที่ 4ครับ 5224คันที่ 4ครับ แบบรัวๆเลยนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยครับ แล้ว5221นะครับ คันที่21นะครับ5221คันที่21แล้วก็มา5234คันที่34นะครับ ของรถนี้นะครับ ไปรัวๆเลยครับ ไปรัวๆเลยครับ ฝนตกหน้าดูสงสัยเนี่ย5227นะครับคันที่27ของรถนี้นะครับ คันที่27นะครับ แต่แปลกทำไมเขาไม่เรียงเป็นขบวน <laughs> แล้วก็มา5226คันที่26นะครับ ของรถนี้ นี่นะครับ ไม่ได้พาไม้กันสั่นมานะครับวันนี้ เอาแบบยาวๆเลยนะครับ5222นะครับคันที่22นะครับ ของรถนี้นะครับ รถ15คันนะครับ แต่ว่าเป็นคันที่22ของจากรอบที่แล้ว20คัน นะครับ วันนี้5228คันที่28นะครับ ของใหม่เลยครับตอนนี้ ยังไม่ได้ แค่ผ่านการวิ่งจากนู่นมานะครับท่าเรือ แค่ผ่านการวิ่งจากท่าเรือมานะครับ52223คันที่23นะครับ คันที่23ของรถนี้ ต่อเนื่องเลยครับ5232นะครับ คันที่32นะครับ ของรถนี้ จะต้องลงนะครับ ก็ต่อเนื่อง ครับ5229นะครับคันที่29นะครับของรถนี้ นะครับบริษัทควินหยวนนะครับ QSY นะครับ บริษัท CRRC นะครับ เป็นผู้ผลิต พูดง่ายๆจีนผลิตครับ นี่5230นี่นะครับ5230ครับ นี่ครับ จนคันสุดท้ายนะครับ5225นะครับ คันที่25นะครับ คันที่25นะครับคันนี้ ฝั่งนู้น นี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น CSR SDA 3นะครับ รุ่นนี้ SDA 3 5107 5117นะครับ เป็น รุ่นที่ว่า หมายเลขจะรันจากตัวนี้มานี้ครับ ไอตัวนู้นรุ่นพี่ไอตัวนี้รุ่นน้อง QSY นะครับ นี่นะครับ GEA นะครับ GEA ทำขบวน GEA นี่นะครับ นั่นก็ CSR SDA 3นะครับ มีแพนด้านะครับ นี่ครับ โน่น มีขบวนสินค้าเข้ามานะครับ ขอถ่ายลากคลิปยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาไปตัดต่อเอา
รถเข้านะรถเข้านะ
ครับถ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆ CSR SDA 3 มีแพนด้านะครับ หรือหมียักษ์ พากัน ชุมทางศรีราชา เสียงเงียบเหมือน QSY เลย รู้สึกเครื่องตัวเดียวกันแล้วมั้ง รุ่นนี้ ตามขบวนสินค้าผ่านนะครับ ไปย่านแหลมฉบังนะครับ จากลาดกระบัง 5119 นะครับ ใช้งานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ CSR ครับขอพักคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ